เราจะไปในสถานที่แปลกใหม่กับร้านอาหาร
คนหิวหิว
รีบๆคนก็ต้องคุ้นเคยเออถ้าใครอยากจะแบบมีหลาย
คุ้นเคย
skill ในการทำงานแบบไม่เบื่ออะไรเงี้ยถือว่าเป็นเมืองที่เล็กไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่มีทุกอย่างครบ
ใช่
ราคาบ้านวันละ สิบเอ็ด เหรียญบวก tax per day นั่นก็คือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับพี่ๆสองคนอีกแล้วเนาะกับ Job of the Week
มาในธีมแบบว่าเหลืองแดงนะ เป็นงานเกี่ยวกับร้านอาหารเนาะที่แบบทุกคนก็
คุ้นเค
ต้องคุ้นเคย เพราะว่าที่ไทยเนี่ยก็มีหลายสาขามากเลยเนาะ
ย คนหิวหิว
รีบๆด้วยสามารถสั่งได้มี
ใช่
Delivery นะคะถึงบ้าน
อืม
นั่นก็คือ
แมคโดนัลด์
mcdonald's นั่นเองนะคะนี่เราจะไปในสถานที่แปลกใหม่กับร้านที่เราคุ้นเคยอย่าง mcdonald's เนาะวันนี้เราจะพาทุกคนไปที่ Williamsburg Virginia นะคะ อยู่ห่างจากวอชิงตันดีซีประมาณ สอง ชั่วโมง สามารถไปเที่ยววอชิงตันดีซีได้เนาะในตั่วของเมืองเวอร์จิเนียเนี่ย
ใช เมืองเก่าๆแนวประวัติศาสตร์หน่อย
ใช่ ก็คือในเมืองนี้ถามว่าครบครันไหมมีทุกอย่างให้เราเลยนะคะ แล้วพวก Public Transportation น่ะก็มี อย่างเมือง Williamsburg นะคะ มันก็จะมีในโซนที่มันเป็นแบบธรรมชาติที่หลายๆคนแบบอาจจะแบบไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย รับลมชมวิวสวยๆสีเขียวๆเนาะ หรือบางคนแบบช่อบสไตล์แบบว่าทะเลทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ใช
วันหยุดก็สามารถแบบมาแถวแบบเที่ยวทะเลได้โดยการนั่งนั่งบัส
ค่ะ อย่างที่เราเห็นอันนี้เนาะมันก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งของ Williamsburg นะคะใกล้ๆอยู่ในตัวเมืองเลยนะ อันเนี้ยมันจะเป็นแบบแนวเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์นะคะ ก็อันเนี้ยเขาจะเรียกว่า Colonial เขาก็จะมีแบบจำหน่ายตั๋วการเข้าเยี่ยมชมนะคะ ที่นี่เขาก็จะจัดเป็นแบบแนวย้อนยุคหน่อย มีการจำลองเหตุการณ์ประวัติศาสตร์สมัยศตวรรษที่ สิบแปด อะไรอย่างเงี้ย นอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังจะมีที่เป็นส่วนของตัว outlet เนาะพี่ลุงขนาดใหญ่อยู่นะคะ
แต่เราจะตกใจมากเพราะว่า outlet แห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากบ้านที่เราพักเนาะประมาณแบบว่าสิบนาทีถึงลักษณะของเมืองเนาะมันก็จะมีแบบธรรมชาติที่สวยงามอากาศค่อนข้างดีนะไม่ไม่หนาวไปไม่ร้อนไปนะ
อืม โอเค เราก็จะไม่ค่อยวุ่นวายเท่ายังมีสวนสนุกนะคะ มีสวนสนุกแบบขนาดใหญ่อยู่นะชื่อว่า Busch Garden
ใช่ชื่อ Busch Garden ปีที่แบบผ่านๆมาเนี่ยเขาจะมีโควต้าให้น้อง mcdonald's เนาะไปไปเที่ยวฟรีหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ย mcdonald's ของ Williamsburg จริงๆแล้วมันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดประมาณสองสาขาแค่แบบว่าอยู่กันคนละถนนอะไรอย่างเงี้ยห่างกันไม่มากนะถ้าเทียบกันแล้วห่างกันประมาณสาขาหนึ่งประมาณสิบนาทีสาขาหนึ่งประมาณสิบห้านาทีเนาะมันก็จะมีสองสาขาก็คือ Life Food กับ Richmond เนาะ อ่ะเราไปดูดีกว่าว่าแบบตำแหน่งของ McDonald's เนี่ยเขาก็จะเรียกว่า crew member
ให้ทำทุกอย่างเลยตั้งแต่ทำเบอร์เกอร์นะ อันนี้ก็จะเป็น station ของเบอร์เกอร์ไปนะคะ โซนทอดก็จะเป็นทอดไก่ทอดนักเก็ตเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นจะเป็นโซน fry
อืม
นะคะ แล้วพออ่ามันก็จะมีโซนของเย็นเนาะที่จะเป็นแบบพวกทำน้ำทำอ่าของหวานอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบพวกเหมือน float อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วมันก็จะมีในส่วนของที่เป็นแคชเชียร์เนาะทำความสะอาด
ใช่
drive thru นะคะ
ใช่ค่ะ
ต่างๆเนาะที่มันจะแบบว่าเราก็จะเปลี่ยนแวะเวียนกันไปตัวอย่างในตัวสองสาขานะคะเราจะไม่สามารถเลือกสาขาได้มันจะขึ้นอยู่กับวันเริ่มงานและวันสิ้นสุดงานของเราทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราจะได้อยู่บ้านพักที่เดียวกันทำงาน McDonald's เนี่ยมันทำงานกี่ชั่วโมงคะแบบว่าเออมีกี่กะคะอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับแล้วแต่แต่ละสาขาหรือกันว่าเขาจะ assign ยังไงอย่างน้องได้เข้างานประมาณแปดโมงถึงสามโมงหรือสี่โมงเย็นกะเปิดร้านก็คือประมาณตีสี่แต่หลายคนงงว่าแล้วหนูเดินทางไปทำงานได้ยังไงเนาะก็คือเป็น
ใช่มารับที่บ้าน
manager แต่ละสาขานะคะเขาก็จะมารับที่บ้านถ้าใครได้ทำงานแบบว่ากะกลางวันไปจนถึงกะปิดร้านเนี่ยอาจจะต้องเดินทางด้วยบัสอ่าอย่างชั่วโมงการทำงานที่นี่นะคะก็จะตกอยู่ที่ เก้าจุดห้าศูนย์ ต่อชั่วโมงเนาะเขาก็จะมีให้พนักงานสามารถแบบซื้อเป็น
ใช่
special meal สำหรับ lunch เนาะในราคาแบบพิเศษอาจจะเป็นแบบเลือกเอาว่าจะกินเบอร์เกอร์หรือนักเก็ตหรืออะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของบ้านพักหรือการบ้านพักจริงๆแล้วอยู่ไม่ไกลจากทุกอย่างเลยนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าสะดวกสบายถ้าเทียบกับราคาบ้านแล้วลักษณะมันก็จะเป็นโมเทล
ใช่ ห้องหนึ่งก็จะนอนได้ประมาณสองถึงสี่คนเนาะแล้วก็มีในตัวของส่วนกลางให้ด้วยอย่างรูปที่เราเห็นรูปด้านบนเนาะเราก็จะเห็นเป็นแบบเออมีสระว่ายน้ำอะไร
วันละ สิบเอ็ด เหรียญบวก tax per day นะคะ week ละประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ด หรือถึง แปดสิบ เหรียญประมาณนี้แล้วก็จะมีในส่วนของห้องครัวห้องอะไรให้สามารถทำกับข้าวได้
รถบัสที่เมือง Williamsburg เนาะชื่อว่า WATA นะคะ อันนี้เราสามารถไป search ใน Google ได้เลยนะ มันก็จะมีแบบพวก route ต่างๆบอกอยู่นะคะ จะเริ่มต้น route เนี่ยจากที่ไหนไปสิ้นสุดที่ไหนนะคะ เริ่มตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ถึงเวลาเท่าไหร่เขาก็จะมีบอกหมดเลย ถ้าเป็นเที่ยวเดียวนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เหรียญ เหมาทั้งวัน หนึ่งวันเนี่ยจะอยู่ที่ สาม เหรียญ ถ้าเป็น เจ็ด วันเนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบห้า เหรียญ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็น สามสิบ วันอยู่ที่ สี่สิบห้า เหรียญอันนี้ก็แล้วแต่เราเลือกเลยเนาะว่าเราจะสะดวกจ่ายแบบไหน อันนี้ก็จะเป็นของน้องปีก่อนๆนะที่แบบไปเที่ยวกัน
เที่ยวกันในช่วงวันหยุดแล้วก็อามาดูรูปของน้องปีนี้กันคือในส่วนของที่พักของเราอะค่ะก็จะมีน้อง เจ วัน ชาติอื่นอยู่ด้วยเพราะว่าเป็นที่พักของแบบ เจ วัน เนาะคือถ้าใครอยากจะแบบไปฝึกเขาเรียกว่าอะไรอะอยากมีหลาย skill ในการทำงานแบบไม่เบื่ออะไรเงี้ยวันนี้อยากทำแคชเชียร์วันนึงอยากทำ
ใช่
drive thru อีกวันนึงอยากจะไปแบบทำ station นักเก็ตทอดเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรื่องงานนี้มันก็จะได้เวียนห่ลายๆตำแหน่งเนาะ
ใช ได้หลาย skill ไม่เบื่อ
แล้วก็เมืองเนี้ยถือว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้างเล็กไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่มีทุกอย่างครบมีทั้ง outlet สิบนาทีจากบ้านพักนะคะแล้วก็แบบที่ทำงานก็ไม่ไกลมากถ้านั่งรถก็ประมาณสิบห้านาทีสิบนาทีแล้วแต่สาขา
อืม
รวมไปถึงแบบว่างานสองแล้วกันเพราะว่าเมืองเนี้ยค่อนข้างที่จะมีอาหารอยู่รอบๆเนาะในบริเวณบ้านพัก
มีใช่
ก็จะมีหลายร้านที่แบบ hiring อะไรอย่างเงี้ย มีทั้งแบบร้านซีฟู้ดร้านพิซซ่านะคะ ร้านขายขนมอะไรเงี้ย ก็สามารถแบบ walk in หรือร้านอาหารไทยอะไรก็มีเนาะสามารถ walk in ดูรอบๆได้เลย
ใช่ค่ะ
อันนี้เพื่อนฝากกระซิบมานะคะ เรื่องงานสองเนาะ
เป็น special promotion
แล้วก็ถ้างาน McDonald's เนาะค่อนข้างที่จะมีทั้งสปริงแล้วก็ซัมเมอร์
ค่ะ
แอบกระซิบว่าถ้าสมัครตอนนี้ก็ยังมีโอกาสในเรื่องงานนี้อยู่นะคะ เพราะว่าตำแหน่งก็มาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เออถ้าใครสนใจก็รีบๆนะ
เยอะอยู่ค่ะ
มีโปรโมชั่นอยู่นะ ถ้าใครสงสัยก็สามารถแบบว่า direct message มาได้เลย วันนี้ลาไปแล้วเนาะ
ใช
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
่
ย
อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์
กด subscribe ที่ American Learning ด้วยนะคะ